สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 200 cc นะฮะ จัดทรง Tracker นะครับผมสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ สวยมากคันนี้ มีตัดท้ายมานะครับผม ท่อเดิมนะครับ ใส่ยางกึ่งวิบากนะ ตัวรถจะมีรอยใช้งานบ้างนะครับผมสีลอกบ้างนะครับ ตามท้าย เบาะจะมีรอยขนแมวหน่อยนะฮะรอยขาดนิดนึง ฝาข้างแต่งนะครับผมหัวถังทำสีเทานะฮะ ไฟหน้าแต่งพร้อมชิวหน้านะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งาน ใส่แฮนด์บาร์นะครับ แฮนด์บาร์สูงๆเลยอันนี้ขี่สบายมาก คันนี้ไมล์จะจางนะครับผม ไมล์อยู่ประมาณ 20,000 กว่านะฮะ คันนี้ใส่คาบูแต่งมาด้วยนะครับ มีไฟสปอตไลท์ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ ทรงสวยนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 27,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับผม ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ